ถ้าเลือกมีพลังพิเศษได้หนึ่งอย่างเด็กมอทอจะเลือกอะไร
เอ่อผมอยากอ่านใจคนได้ครับ
อ่านใจคนได้ เพราะว่าจะได้เสนองานให้ลูกค้าตรงจุดอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้แบบว่ารับโปรเจกต์เรา
อยากมี energy ทำงานแบบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่ไม่เหนื่อยไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก teleport ได้ค่ะ จะได้ตื่นมาแล้วไปเลย
อยาก warp ได้ครับ
warp ได้
จากบ้านไปที่ทำงานเลยเงี้ยครับ
อ๋อโอเค ไม่อยากเสียเวลาทำงานอ่ะ เด็กยุคนี้อาจจะไม่อยากเสียเวลาเดินทาง
ผมก็ดีดนิ้วแล้วก็งานเสร็จเลยครับ
โอเค เป็นคนทางลัด เราเป็นทางสายทางลัด
ผมอยากหยุดเวลาได้ครับ
อุ๊ยอยากหยุดทำไมถึงอยากหยุดเวลาได้อะ
จะจะได้มีเวลาทำงานเยอะ
อยากไม่ป่วยครับ จะได้มีแรงทำงานหาเงินครับ
สุดยอด พี่ชอบมากเลย
ผมอยากนอนแค่ชั่วโมงดึงก็เต็มอิ่ม จะได้ไปแอบงีบ รอเล่น
จะได้ไม่แอบงีบ
ไม่ต้องนอนครับ ชีวิตนี้ไม่ต้องนอนเลย
ก็คือทำงาน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ดีนะ พี่ถ้าเป็นพี่เป็นบริษัทพี่จะรับเราเป็นคนแรกเลยอ่ะ
อยากให้สายตากับสมองไม่ไม่ล้าใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Undo ค่ะ เพราะว่าเวลาทำผิดจะได้ undo ได้
แก้ไขความผิดพลาด
โดยที่เจ้านายยังไม่รู้นะ
สั่งให้งานเสร็จตรงใจลูกค้าเลย
กินเราไม่อ้วนนะคะ
อันนี้ช่วยเราทำงาน
ใช่ หนูจะได้มีแรงขยับตัว เพราะตอนนี้หนูนอนอย่างเดียวเลย
พลังที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ครับ อยากให้ทุกคนที่ทำงานมีความสุข
จริงๆ เราไม่ป่วยก็ดีนะครับ เราสามารถทำงานได้ต่อเนื่องเลย พบกันงานหน้าครับ Minsen เอช อาร์ สัญจร จะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ